อ่ะมาอยู่หน้าเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง แจ็ค แฮมเมอร์ ด้วยนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ไม่แนะนำให้ทำตามครับผมทุน หนึ่งพัน วันนี้ครับ เอ่อเริ่มจาก bet ห้า บาทไป Candy Bonanza กันทุกคน มา แล้วก็ขยับไป bet สิบ โอ้เกือบเข้า free spin นะ ขยับมา bet สิบครับ หาการจ่ายสามไม้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้น bet กัน โอ้ย เฮ้ย มาเหรอ เอ้า มาเฉย เย็ดเค โอ้โห ยังไม่ทันได้เปลี่ยน bet เลย โอ้ย แม่น่าจะร้อยขึ้น bet ก่อน โอ้โห เกือบฟรีในฟรี น่าจะร้อยขึ้น bet ก่อนนะ แล้วก็ค่อยมา โอ้ โอ้ย การจ่ายก็ โอ้ โอเคอยู่นะ การจ่ายดีนะครับ ผมว่าดีเลยนะ คือถามว่าดีไหม การจ่ายมันดี แต่มันเกลือ นึกออกไหม คือการจ่ายอะโอเคครับ แต่ยังเกลืออยู่นะ เออ ก็ต้องดูกันยาวๆครับ ยัง ยัง ตอนนี้ยังตัดสินอะไรไม่ได้นะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับ ไม่แน่สามไม้นี้อาจจะเป็นสามไม้แห่งการพลิกชะตาฟ้าดินก็ได้นะ อืม เกลือว่ะทุกคน ไอ้เหี้ย เกลือ โอ้ ไปครับ bet ห้าสิบไป ไม่เอาแล้ว bet สามสิบ bet ห้าสิบไปเลย เออ โอ้ เอ้ย การจ่ายโอเค เข้า free spin มาหน่อยนะ เฮ้ย อือหือ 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 อุ้ย ยังไม่มา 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 ยัง อื้อ มาอีกแล้ว อุ้ย มาเร็วจัด อู้สวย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 มาครับรอบนี้ bet ห้าสิบคิดว่าไม่น่าจะเกลือนะทุกคนนะ เออถือว่าแก้ตัวจากรอบเมื่อกี้แล้วกันครับโอ้โหสองรอบนี่ถือว่ามาเร็วมากนะสองรอบนี่เร็วจัดเลยโอ้ยสองรอบนี่เร็วเลย มาแบบนี้ก็โอเคเลยครับ มาแบบนี้ก็โอเคเลยครับ ยังไง เออ เกลืออีกแล้ว เกลืออีกแล้วอ่ะโอ้ย เจ็บปวด เจ็บปวด เจอแบบนี้ก็เจ็บปวด เจ็ดเช่ โอ้ยเบ็ดห้าสิบนะ เฮ้ยมึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ เบ็ดห้าสิบนะเพื่อนนะ โอ้ตายไปครับเบ็ดร้อยก็ได้มา ขึ้นไป แหมมาเร็วติ่ง มาเร็วแต่เกลือ มาเร็วแต่เกลือ หัวจะปวด โอ้ย เฮ้ย ถามว่าได้ไหมมันมันมันก็ไม่ได้ขาดทุนนะนึกออกไหม มันก็ไม่ได้ขาดทุนนะแต่มันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะเออ มันก็ไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะมันจริงๆมันควรจะแบบ โอเคกว่านี้อ่ะ โอ้ยจริงๆมันควรจะต้องดีกว่านี้อ่ะ เออ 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 เออเหยียดเค มันต้องอย่างเออมันต้องอย่างนั้นเออ เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ แหมถ้ามันมาใน free spin นะมึงนะ โอ้ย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 เดี๋ยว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 สองร้อยดีกว่าไป bet สองร้อย จะห้าวขึ้น bet สี่ร้อยเฉยเลย ใจเย็นๆไอ้สอง มาสวยๆให้พี่ได้ชื่นใจหน่อยนะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อืมมาหน่อยสิ เอามาหน่อยสิเอามาหน่อยสิ นี่ free spin เข้า bet สองร้อยนี่คือแบบ อย่างน้อยๆต้องสักหมื่นห้าเออมันต้องมา ถ้าเข้าอ่ะนะสักหมื่นห้าก็ต้องมีอ่ะเอาดิ มือหือสองตัว เช็ดเค เอ้ย เฮ้ย แหมเออเออ ยังไง อีกไหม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  เออพันเจ็ด เจ็ดเคเงินก็ลดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย ต้องมาดีเอ้ยอุ้ยกูตกใจนึกว่ามา โอ้ยใจกูไปหมดแล้วเมื่อกี้ โอ้ตกใจไปก่อนแล้วนะทุกคนนะตกตกใจนำหน้าครับเขาเรียก เย็ดเค อืมเอออันนี้แหละของจริง อันนี้แหละของจริงครับน้องๆอันนี้แหละของจริงเออ โอ้โอ้เย่ เออเย่ หมื่นห้าต้องมีอ่ะเอาดิ เบ็ดสองร้อยอ่ะเย็ดเค ว่าไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วอือ ฮือฮือ ฮือ ฮือเย็ดเคอืออกปันอก มาอีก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 มามามาอีกสิมาอีกสิ อือ อืออือค้างไอสัตว์ค้างค้าง อือ อือ เอ้ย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 อือ ฮือ เย็ดโดเอาดิหมื่นสามก็ได้วะเออหมื่นสามก็ได้ โอ้ย โอเคครับผมวันนี้ได้กำไรไปประมาณ หมื่นห้าพันห้าร้อย นะตีเป็นเลขกลมๆไปแล้วกันนะถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Jack แฮมเมอร์ ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ